สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนายยูนะครับผม และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม The Hunter Call of the Wild กันอีกแล้วนะครับผม จะเป็นยังไงไปรับชมกัน Let's go โอเคครับผมก็ ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งหญ้าสวาน่านะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการ ล่าสิงโตกันนะครับผมสำหรับเป้าหมายในการล่าครั้งนี้ครับผมก็จะเล็งไปที่สิงโตระดับ Mystical หรือ Legendary นะครับผม และก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ระดับ Rare อยู่ที่ Diamond ด้วยนะครับผมโอเคฮะจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยนะครับผมโอเคฮะก่อนที่เราจะไปทำการล่าเราก็ควรที่จะเตรียมของสักนิดนึงนะครับผมเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในการ ล่าของเรานะครับผมปืนที่ผมจะเอาไปล่าสิงโตในวันนี้นะครับผมก็จะมีอยู่3ปืน นั่นก็คือปืนจากเซตที่แล้วนะครับผมจากคลิปที่แล้วก็จะมีปืนหลักเป็น300 Cunning Magnum Frontier นะครับผมแล้วก็ปืน Sasa 10308 Stalker นะครับผมส่วนปืนที่3ก็เป็น ปืนพกนะครับตามนี้เลยนะครับจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันดีกว่าครับผม Let's go ก็วันนี้เราก็มีหมาคู่ใจที่มาเป็นคู่หูในการเดินทางกับเรานะครับผมโอเคฮะ เราเดินไปแล้วก็ชมวิวกันไปด้วยเลยน่าจะดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณได้แบบซึมซับบรรยากาศแถวนี้ดูนะครับเอาจริงๆทุ่งหญ้าสวาน่าเนี่ยเป็นทุ่งหญ้าที่ผมมองว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามมากเลยนะครับถึงแม้ว่าสถานที่นี้เนี่ยจะแฝงไปด้วย ธรรมชาติที่มีสัตว์ดุร้ายเนี่ยครับผมแต่ว่าถึงยังไงมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่สักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมน่าจะต้องไป ในชีวิตดูนะครับผม ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีสัตว์นะครับผมแต่ดูเหมือนว่าตรงแถวนู้นเนี่ยฮะจะ มีสัตว์ อยู่ตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาล่าสัตว์แบบมั่วๆนะครับผมเรามีเป้าหมายในการล่านะครับเราจะมาล่าสิงโตกันนะครับ นี่มันก็ช่วงกลางคืนเกือบจะช่วงเย็นแล้วนะเรายังหาสัตว์ไม่เจออีกเหรอ เงียบว่างในที่สุดฉันมาถึงสักทีไปแค่ไปตรงนั้นสินะ ในโซน Discover มันเป็นพื้นที่ที่พวกแอคเคิลมาทำการนอนกลิ้งอยู่แถวนี้แล้วก็เดินทางต่อไม่ว่าจะสิ่งที่เราต้องการตอนไหน เอ้ยอ่ะ เออ ผมไม่เจอสิงโตเลยอ่ะสิงโตแบบตัวเป็นเป็นอ่ะไม่เจอสักทีอ่ะโอ้โห อย่าบอกนะว่าคลิปนี้ผมอาจจะต้องลงโดยที่ผมจับมันไม่ได้สักตัวหนึ่งเดียวอ่ะ บ้าน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะทำไมการจับสิงโตมันถึงได้ยากกว่าการล่าจระเข้วะเนี่ย <laughs> ทำไมกัน ทุ่งหญ้านี่ก็สูงเกินสูงเกินผมละส่องไม่หวาดไม่ไหวไม่รู้จะส่องไปทำไมส่องไปหาอะไรไม่ทราบ ตรงนั้นมีแม่น้ำ เราก็จะเดินไปตรงแม่น้ำ เราก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีเพราะพวกสัตว์มันอาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้บางทีฉันอาจจะหลงลืมสิ่งสำคัญอะไรบางอย่างไปแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงต้องมาเดินอยู่แถวนี้ บางทีมันอาจจะไปอยู่ตรงนั้นหรือมันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรือมันอาจจะอยู่ตรงนี้แต่ฉันก็ไม่ได้เข้าใจว่ามันจะต้องอยู่ตรงนี้ บางทีฉันอาจจะเผลอ พูดเพ้อละเมอเพ้อพกอะไรไปเองแต่ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นแบบนั้นสักหน่อย ใช่ปะเพ้อพกละมุกอะไรอยู่นั่นแหละนายฮัลโหล เห็นว่าอยู่ในระยะ90 เมตรไม่ใช่หรือไงฟะ โผล่ตัวของพวกแกออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฮัลโหล มันอยู่90 เมตรจริงดิ ถามจริง ฮะ90 เมตร90 เมตรนี่มันเห็นตัวแล้วนะ แล้วแกวิ่งไปไหนวะไปตรงนู้นงั้นเหรอ อะไรวะครับเนี่ยผมล่ะซีงงกับ เหล่าพวกสิงโตพวกนี้ซะจริงๆเลยนะครับผม แอะ very easy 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 เอ้เราเห็นกระต่ายอยู่ตรงนู้น มีเจมม็อกอยู่ตรงนู้นระยะ300 เมตร แล้วก็ เจอแต่พุ่มหญ้า สิงโตไม่เจอสักตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนด้วยเออแปลกวะ หมันไส้วะ ขอสักตัวสิ ไม่หวาดไม่ไหว โอ้ย พอจะเล็งปุ๊บก็วิ่งหายไปเข้าไปในพุ่มหญ้าเลยสัตว์พวกนี้นี่เอาใจยากซะเหลือเกินมันวิ่งขึ้นเขาคิดว่ามันอาจจะวิ่งขึ้นเขาไม่สิมันจะต้องไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนสิ่งที่เราจะ ผมไม่สนสุนัขจิ้งจอกเว้ย เราสนแค่สิงโต เราจะหาแต่สิงโต แต่รอยเท้านี่ของกระทิงไบสันแน่นอนดังนั้น ตามที่ผมคิดถ้าเกิดเราจะหาตัวมันให้ได้ง่ายๆแล้วก็เราจะต้องขึ้นมาทางด้านบนเนินด้านบนเพื่อส่องดูมัน ไหนล่ะ พวกแกน่ะ ฮัลโหล พวกแกอยู่ไหน เจมบอกอีกแล้วอ่ะ ไม่อยากกันนี่เว้ยไม่ได้อยากเจอหน้าแกสักทีอ่ะเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะดาวน้ำมัน ทำไมมันวิ่งมาแถวนี้นะไม่เข้าใจเลย แต่ถ้าว่านะผมเองก็ ทันไหมนะ น่าจะไม่ละมั้ง ช่างมันเถอะ เจอสุนัขจิ้งจอกแล้วก็สุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกระดับ hard สุนัขจิ้งจอกระดับ very easy very easy แล้วก็ระดับ hard โอเค เอ้ยขอหน่อยละกัน หนึ่งสอง ตายไหม ตายแหละ เมื่อกี้ลมเฉียงไปทางด้านซ้ายนิดนึง ยังไงซะ ตายซะ โดนอยู่นะครับ โอเค น่าจะซีม่องเท่งภายในอีกไม่กี่นาทีแล้วแหละพวกนาย อันนี้ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะไม่ เอาล่ะได้เวลาเราไปหาตัวนั้นกันแล้วนะ โอเคไปหาตัวนั้นกันก่อนก็แล้วกันนะครับเชมบอกคือ อิคุโซ วาตาชิโนะอินุ วะ แล้วมัน น้องบัตรเฮานี่ทำไมเป็นน้องที่ทำตัวได้ไม่ค่อยสมราคาที่ฉันจ่ายแกมาจริงๆเลยนะ ช่วยแท็กเรื่องให้ฉันทีสิ ไป เร็วเข้า โอเคฉันตาบอดเองขอโทษที โอเคดูเหมือนว่าจะไม่ได้โดนจุดสำคัญอะไรแต่ก็ Harvest Check นี่ก็ถือว่า ก็ถือว่าขาดอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็จำได้ว่ามีอีกตัวหนึ่งเขาซีมองแท่งอยู่ตรงนี้สินะครับ No organ hit ก็จริง แต่ก็น่าชีเจ็บนะเอ้ย80 เมตรนะทำไมอยู่ตรงนั้นนะเอ้ย เอาล่ะ ช่วยพาไปทีหน่อยสิ ยาเรยาเร อ๋อดูเสียเลือดเยอะอยู่นะ ปานกลางด้วย คิดว่า โอเค ดับสิ้นสิ้นตระกูลอยู่แถวนี้ เป็นสัตว์ที่ขนงามยิ่งนัก แต่ไม่โดนจุดอวัยวะที่ อันนี้เลย ที่สำคัญเลย แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีอยู่ดี เห็นสิงโตอยู่แถวนั้น ฉันจะพลาดไปได้ยังไงแล้ว แม้โอกาสแบบนี้เนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะพบมัน ฉันก็ต้อง เข้าระยะประชิดตัว งั้นสินะ เอาล่ะ ในเวลาไหนดูหน่อยสิ โอไมวะโม สนใจすることはねอยู่ในของแกจ้า Let me see you Let me see you okay My lion I am here to hunt you and I can see you again. What are you hide for me? Where are you hide for me? Why are you done this for me? Oh my god ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องหลบซ่อนฉันด้วย โอเค ผมคิดว่าตานี้เราอาจจะไม่ได้สักตัวแล้วแหละ เราอาจจะได้ ปิดคลิปแบบ น่าสมเพช นะครับ ไม่เจอ หันไปทางไหนก็ไม่เจอ ไม่เจอสักตัว ถ้าอย่างนั้นก็ ไม่นะ ขอร้องละ ล่าให้ได้สักตัวก็ยังดี ขอร้องละ ช่วยโผล่มาให้ฉันที ขอร้องละ ขอให้ฉันได้ช่วย พบเธอ ตามที่ใจของฉันปรารถนา ไม่ว่าจะยาวนาน แสนสาหัส สักแค่ไหน มันจะต้องมีสักทางหนึ่ง ที่ฉันจะต้องไป พบเธอ เจอเธอ ให้ได้บัดเดี๋ยวนี้เจอเจมบ็อกอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง แต่ถ้าว่า ผมเองก็อยากได้สิงโตผมย้ำมาหลายรอบแล้วนะเนี่ยว่าผมอยากได้สิงโตแต่ผมก็ไม่เจอสิงโตสักที คือโลกใบนี้มันเป็นอะไรที่กว้างขวางแล้วก็ เวิ้งว้างซะจริงแค่พยายามที่จะพบพวกนายนี่มันยากลำบากขนาดนี้เลยงั้นเหรอฮะ เดินอย่างนั้นเหรอแกเดินอย่างนั้นเหรอ ใจกล้าดีนี่ กล้าคิดที่จะทำกับฉันแบบนี้ หรือจริงๆแล้วสิงโตจะต้องเป็นสัตว์ที่เราจะต้องซุ่มยิง ซุ่มแคมป์มากกว่าแทนที่จะมาเดินล่าเอง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ไม่เป็นไร ผมน่ะนะ สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือการทำสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดถึงแม้ว่าจะต้องให้ทำเรื่องที่มันน่าเบื่อก็ตามแต่ผมเองก็จะต้องทำให้มันสนุกให้ได้ นั่นแหละคือหัวใจของการ entertain ของผมนั่นแหละนะ ชีวิตผมมันไม่ได้มีอะไรเลย มันมีแค่ การถือกล้องไปมาแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งไปไหนไม่รู้ผมเนี่ยอยากที่ทำให้คุณผู้ชมได้รับรู้ถึง พวกสัตว์ที่อยู่แถวแถวทุ่งหญ้านี้แต่ดูเหมือนว่าความหวังที่ผมจะได้เจอนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้ ขอร้องล่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคลิปนี้ผมล่าอะไรไม่ได้เลย จงบอกผมว่า ผมมันห่วย ผมมันเป็นนักล่าที่ไม่ได้เรื่อง ผม ทำอะไรไม่ถูก สักอย่างความรู้ในการล่าสัตว์ก็ไม่มี ผมก็อยากจะทำตัวให้มันมีประโยชน์ แต่ผมทำอะไรไม่ได้ ทุกคน ขอร้องละ ช่วยโทษผมทีเถอะครับ ผมอยากจะได้รับคำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมาคุณจะบอกว่า เอ้ยพี่นี่เป็นโคตรกากเลยว่ะ ล่าก็ไม่ได้สักตัวโถเอ้ยทำเป็นอวดเองทำเป็นอวดเก่งตอนช่วงต้นเกมอ่ะอู้ไม่เห็นล่าได้สักตัวเลย หรืออาจจะ ฉันอยากได้เจม แต่มันเอาบล็อก มาให้ฉัน นี่กี่โมงแล้วเนี่ย11 โมงเหรอ นี่ผ่านมา2 ชั่วโมงแต่ว่าฉันเจอแค่ Blue Wild West สรุปแล้วว่า Blue White Beast ผมอาจจะไม่เจออะไร ผมไม่รู้ว่าความหวังที่อยู่ตรงหน้าของผมนี่มันใช่ของจริงหรือไม่ แต่บางทีเราอาจจะเจอในสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราก่อนนะคุณผู้ชม ผมกำลังจะ ล่ามันเดี๋ยวนี้แหละ โอเค ไหน ขอให้ฉันดูหน้าของแกหน่อยก็แล้วกัน บางที อ่ะนะ มันเป็นหญ้าสูงอีกแล้วอะ ทำไมกันนะ ความหวังที่ฉันเพิ่งได้มานี่มันหายไปพร้อมกับสายลมอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันจะไม่ได้อะไรกลับไปเลยอย่างนั้นเหรอ ผลงานที่ฉันสร้างขึ้นมา ทุกความพยายามที่ฉันมี ไม่คิดหรอกเหรอว่า มันจะสูญเปล่านะ ฉันพยายามตามหาแกมา นับไม่ถ้วนเลยนะ แต่แกคิดที่จะ วิ่งหนีฉันไปพร้อมกับ ทิ้งน้ำตา ไม่สิ ทำให้ฉันต้องทิ้งคราบน้ำตาของตัวเองไว้ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ หรือว่ามันเป็น ความโหดร้ายของธรรมชาติกันแน่นะ เอ้ย เจมบอก มันไส้จริงๆเลยเว้ย สิงโต สิงโต สิงโตอยู่ไหน อยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ หืม ว่าไง เจอแล้ว อุ้ยไม่กระสุนหมด ไม่ ไม่นะ สูญเปล่าแล้วความพยายามของฉัน มันไม่เหลือแล้ว มันไม่เหลือสักอย่างเป็นยังไงฉันยังล่าแกได้อยู่ อย่างลงนะ ตราบใดที่ฉันยังมีโอกาสฉันจะ แกอยู่ไหนไหน นั่นแหละ ฉันจะ ไม่ว่าฉันจะต้องซ้ำแกสักกี่ครั้งฉันก็จะต้องล่าแกมาให้ได้ ฉันไม่สนแล้วว่าตอนนี้ฉันจะต้อง ล่ามันได้เท่าไหร่ ขอแค่ให้ล่าแกได้แค่นั้นแหละคลิปนี้มันก็จบแล้วเราต้องวิ่งตามหารอยเลือดรอยเลือดมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ การตามหา รอยเลือดของมัน ว่าแต่หมาฉันมันหายไปไหน ฮัลโหล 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 เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันจะต้องมาติดบั๊กอะไรตอนนี้ไม่เข้าใจ ช่วยตามมาหน่อยเถิดเข้าใจไหม มันหายากนะเนี่ยแบบนี้เนี่ยเฮ้ยสุนัขผมอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว คือขอโทษนะ ไม่เห็นสุนัขผมเลยอะเอ้าแล้วมันหายไปไหนของมันนะ เฮ้ย เฮ้ยมาหน่อยโอ้โหทำไมวะทำไมถึงเป็น คือทำไมฉันถึงแบบพึ่งแกในสถานการณ์ที่จำเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยวะทำไมแกจะต้องทำกับฉันแบบนี้ ถึงฉันจะบ่นแล้วก็เคี่ยวเข็นแกมามากขนาดไหนแต่ฉันก็ไม่เคยบังคับฝืนใจแกเลยนะเว้ย เฮ้ย โถ่เอ้ยแล้วจะหาเจอไหมเนี่ย แล้วล่าสุดเรายิงตรงไหนวะ ตรงนี้ แล้วมันไปติดอะไร โอ้ยสุนัขพวกนี้เนี่ย มันไม่พ้นมือของผมที่จะต้องเดินไปตามหาเองอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมันก็จะติดแงกอยู่ตรงนั้นตลอดไปงั้นสินะ โอเค เห็นรอยเลือดแล้ว โอเค non-vital organ hit แต่ว่า ถ้าวิ่งตามไปก็น่าจะเจอว่าแต่นายหายหัวไปไหนมาน่ะ รู้ไหมว่าฉันรอแกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ไหนช่วยดมกลิ่นเลือดแล้วก็วิ่งตามไปหน่อยสิ ถึงมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน อาจจะไม่ได้โดนอวัยวะสำคัญก็จริงแต่ โดนไป2นัดก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน ในที่สุดการเดินทางยาวนานของพวกเราก็อาจจะได้สิ้นสุดสักทีสินะ วิ่งเข้ามาที่พุ่มหญ้า ในป่าไม้แห่งนี้ นี่นายคิดที่จะหาที่ตายให้กับตัวเองงั้นสินะ โอเคฉันเหมือนว่าฉันจะเจอแล้วสินะ ขอบใจมากนะ ที่พาฉันมาถึงตรงนี้ แต่คราวหน้าคราวหลังไม่ต้องไปติดแงกตรงนั้นก็ได้นะ โอเค ดูเหมือนว่าจะยิงโดนแถว บริเวณอวัยวะส่วนล่างแล้วก็กระดูกตรงสะโพกมันนะครับผม ก็ ไม่เป็นไรฮะได้แค่นี้ก็ผมก็พอใจแล้วครับผมโอเคงั้นก็บันทึกเลย ล่าเสร็จที level up เลย น่าภูมิใจจริงๆเลยนะ โอเคฮะ เราก็ ไปเตรียมตัวกลับบ้านแล้วก็กินข้าวกันดีกว่านะครับผม โอเคครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม วันนี้ผมล่าไม่ได้ตัว ระดับความยากสักตัวเลยนะครับผม ผมได้แค่ตัว very hard แล้วก็ไม่ได้เจอฝูงของมันด้วย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมนั้นทำงานพลาด แต่ผม เชื่อว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องหามันเจอได้อย่างแน่นอนนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชม คลิปนี้นะครับผมก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับผมเพื่อที่จะ ลงคลิปนะครับผม โอเคครับผม เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย